สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ มนุษย์ไม่จำเป็นต้องถวายเลือดสัตว์แด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับตนเองทุกๆปีอีกแล้ว เพราะ ด้วยชีวิตและเลือดอันบริสุทธิ์ของพระเยซูเอง ได้ถวายเป็นเครื่องบูชาลบบาปแด่พระเจ้า ครั้งเดียวเป็นพอ พระเจ้าทรงรักมนุษย์ยิ่งนัก ต้องการช่วยมวลมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความพินาศ การถูกสาปแช่งในความบาป ซึ่งต้องชดใช้หนี้บาปด้วยชีวิต คือโลหิตของมนุษย์ที่ไม่มีบาปเลย บริสุทธิ์ไม่มีตำหนิใดๆ ซึ่งไม่มีมนุษย์ผู้ใดเป็นผู้บริสุทธิ์เลยสักคน ทุกคนล้วนเป็นคนบาป สืบเชื้อสายมาจากอาดัมบรรพบุรุษซึ่งเป็นบาป จึงใช้เลือดสัตว์ไร้มลทินถวายไปแทนก่อน เมื่อถึงกำหนดเวลา พระเจ้าได้ประทานพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าในสวรรค์ ย่อมถ่อมใจ สละสถานะพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากบาป โดยเกิดจากหญิงพรหมจารี ชื่อแมรี่ เพื่อตัดต้นตอของเชื้อบาปในบรรพบุรุษอาดัม เพื่อเป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติ ทำการชดใช้หนี้บาป ปลดปล่อยให้มวลมนุษยชาติเป็นอิสระจากการเป็นคนบาป ด้วยชีวิตและโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์เอง ถวายเป็นเครื่องบูชาลบบาปแด่พระเจ้า ครั้งเดียวเป็นพอ ตั้งแต่นั้นมามนุษย์ก็ไม่จำเป็นต้องถวายเลือดสัตว์แด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับตนเองทุกๆปีอีกแล้ว เพียงแค่เปิดใจต้อนรับสิทธิที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำแทนมวลมนุษย์แล้วเท่านั้น ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ หนึ่งถึงสิบแปด ได้บอกว่า บทบัญญัติเป็นแต่เพียงเงาของสิ่งประเสริฐซึ่งจะมาถึง ไม่ใช่ของจริง เพราะเหตุนี้จึงไม่สามารถทำให้ผู้เข้าเฝ้านมัสการสมบูรณ์พร้อมด้วยเครื่องบูชาเดิมๆ ซึ่งถวายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกๆปีไม่มีสิ้นสุด เพราะถ้าทำเช่นนั้นได้ เขาจะไม่หยุดถวายเครื่องบูชาหรือ เพราะผู้นมัสการจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เพียงครั้งเดียวเป็นพอ แล้วจะไม่รู้สึกผิดกับบาปของเขาอีกต่อไป แต่เครื่องบูชาเหล่านั้นเป็นสิ่งเตือนให้สำนึกบาปทุกปี เพราะเลือดแพะเลือดวัวไม่สามารถลบล้างบาปให้สิ้นไป ฉะนั้นเมื่อพระคริสต์ทรงเข้ามาในโลก พระองค์ประกาศว่า พระองค์ไม่ได้ทรงประสงค์เครื่องบูชาและของถวาย แต่ทรงเตรียมกายหนึ่งไว้สำหรับข้าพระองค์ พระองค์ไม่ได้พอพระทัยเครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาไถ่บาป แล้วข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ในหนังสือม้วนได้เขียนถึงข้าพระองค์ไว้ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์มาแล้ว เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ตรัสเป็นประการแรกว่า พระองค์ไม่ได้ทรงประสงค์เครื่องบูชาและของถวาย เครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาไถ่บาป ทั้งพระองค์ไม่ได้ทรงพอพระทัยในสิ่งเหล่านี้ แม้บทบัญญัติกำหนดให้ทำเช่นนั้น จากนั้นจึงตรัสว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ข้าพระองค์มาแล้ว เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ทรงยกเลิกระบบแรกเพื่อตั้งระบบที่สอง และโดยพระประสงค์นี้ เราทั้งหลายจึงได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเป็นพอ วันแล้ววันเล่าที่ปุโรหิตทุกคนยืนปฏิบัติศาสนกิจ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เขาถวายเครื่องบูชาแบบเดียวกัน ซึ่งไม่สามารถลบล้างบาปให้สิ้นไปได้เลย แต่เมื่อปุโรหิตองค์นี้ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปครั้งเดียวสำหรับตลอดไปแล้ว ก็ประทับลงที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า นับแต่นั้นมาพระองค์ทรงรอคอยจนกว่าเหล่าศัตรูของพระองค์จะถูกทำให้เป็นแท่นวางพระบาทของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำให้บรรดาผู้ที่กำลังรับการทรงชำระให้บริสุทธิ์นั้น บรรลุความสมบูรณ์พร้อมเป็นนิจ โดยการถวายบูชาครั้งเดียว พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังทรงยืนยันข้อนี้แก่เราด้วย พระองค์ตรัสเป็นประการแรกว่า นี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับเขาทั้งหลายหลังจากสมัยนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนั้นคือ เราจะใส่บทบัญญัติของเราในหัวใจของพวกเขา และจะจารึกบทบัญญัตินั้นบนจิตใจของพวกเขา บาปและการอธรรมของพวกเขา เราจะไม่จดจำอีกต่อไป และเมื่อทรงอภัยบาปให้แล้ว ก็ไม่ต้องมีการถวายเครื่องบูชาสำหรับไถ่บาปอีกเลย บนไม้กางเขนเมื่อ สองพัน ปีก่อน พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าประกาศให้ทั้งโลกและมวลมนุษย์ได้รับรู้ว่า ทั้งหมดนี้สำเร็จแล้ว พระเจ้าอวยพระพรครับ